วันนี้ค่ะเมียวจะมาเรียกว่าแนะนำดีกว่าแนะนำวิธีติดตั้งแผ่นหลังคาเมทัลชีทให้ทุกคนฟังกันนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงเตรียมงานยังไงแล้วก็เวลาขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วต้องอทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนะคะถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ อย่างแรกค่ะการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยคือที่ใช้ยึดจริงๆตัวเอกตัวจริงก็คือว่ามีตัวสกรูกับตัวสว่านนะคะสองอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดสิ่งไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ชักแนวต่างๆบางที่ก็ใช้วิธีชักได้ใช้ดึงเอ็น ดึงเอ็นดึงเอ็นหมายถึงว่า อาจจะเป็นเชือกก็ได้นะคะเชือกไนลอนก็ได้อะไรก็ได้ที่จะเป็นเป็นไม้บรรทัดให้เรานะคะให้รู้แนวในการขันสกรูยิงสกรูหรือแม้แต่จะตอกตะปูก็แล้วแต่นะคะจะเป็นต้องมีตัวนั้นนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะจะต้องมีพวกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆด้วยนะคะถุงมือเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการหยิบจับแผ่นหลังคาเมทัลชีทเพราะว่าตัวแผ่นหลังคาเมทัลชีทในความหนาที่เขามีเนี่ยอย่างหนาแล้วยังไงก็ไม่เกินหนึ่งมิลเพราะฉะนั้นถ้าในในความหนาที่ต่ำกว่าหนึ่งมิลน่ะมันมีโอกาสที่จะบาดเนื้อเราได้เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะใส่ถุงมือแล้วก็ต่อมาค่ะพูดถึง ขั้นตอนการติดตั้งหลังคาเมทัลชีทกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือวัดระยะห่างและทำเครื่องหมายตำแหน่งที่จะเจาะในการวัดระยะห่างเนี่ย ตรงนี้เนี่ย จะวัดตอนที่เราชักแนวแล้วลอนปกติทั่วไปจะมีห้าลอน นะคะในห้าลอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ต้องยิงทุกลอนในทุกๆแป ที่ย้ำจริงๆก็คือจะเป็นช่วงปลายแผ่นด้านบนแล้วก็ปลายแผ่นด้านล่างเราจะยิงทุกๆลอนเพื่อความมั่นใจเพื่อความเหนียวเพื่อความหนึบนะคะแต่ว่าในในแปรที่สอง สาม สี่ ห้านะคะไม่ต้องยิงทุกลอนจะยิงลอนเว้นลอนที่เป็นอย่างนั้นนะคะก็เพื่อให้เหล็กเนี่ยมีความ ให้ตัวในเวลาที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเยอะๆเหล็กจะมีการยืดหดตัวมันทำให้เกิดการดีดตัวนั่นเองนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยได้นะคะช่วยให้เหล็กเนี่ยมีอิสระนะคะในการยืดยืดหดขยายตัวนะคะแต่ถ้าใครที่เกิดพลาดพลาดไปนะคะ เจาะไปแล้วเกิดไม่เจอแปรไม่ว่าจะเป็นไม้หรือเหล็กนะคะถ้าเกิดไม่เจอ ให้คุณเอาตัวสกรูนะคะขันเข้าไปเลยขันเข้าไปเปล่าๆเพราะว่าตัวสกรูเนี่ยเขาจะมีตัวยางสีดำนะคะที่จะเมื่อขันลงไปจนแน่นแล้วเนี่ยเขาจะแนบเป็นการปิดไม่ให้เกิดการรั่วซึมได้นะคะตรงนี้สำคัญมากแล้วก็ต่อมาตรวจสอบความหนาแน่น ของการติดตั้งปรับแต่งให้เรียบร้อยนะคะ หลายๆ ครั้งการติดตั้งหลังคาเวลาที่เราไปอยู่ข้างบนอ่ะอากาศมันร้อน พอลงมาปุ๊บสบายใจดื่มน้ำเย็นเข้าไปแก้วเดียวลืมหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็พอกลับขึ้นมาอีกครั้งก็อาจจะทำไม่ครบนะคะ เพราะว่าสบายใจว่างานจะเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะลงอย่าเพิ่งลงเดินตรวจสอบก่อนแล้วกลับไปนะคะ เพื่อที่จะรีเช็คอีกครั้งว่ามีอะไรที่เรายังต้องกลับมาทำซ้ำอีกบ้างนะคะ และในส่วนของการเลือกสกรูนะคะ การเลือกสกรูเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือว่าอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างที่เราจะนำแผ่นหลังคาเมทัลชีทไปติดตั้งนะคะ เป็นโครงเหล็กหรือโครงไม้ที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าตัวสกรูเวลาใช้กับโครงเหล็กกับโครงไม้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เวลาเราใช้กับโครงเหล็กเนี่ยปลายของสกรูเนี่ยจะมีลักษณะเป็น ปลายสว่าน ปลายสว่านหมายถึงว่าเขาจะมีลักษณะป้านๆอย่างนี้นะคะ ในส่วนของ ข้างล่างสุดเนี่ยที่เอาให้ดูเนี่ยเรียกว่าเป็นฟิกเขียวก็คือเป็นสกรูที่มีการเคลือบกันสนิม แล้วก็ เรียกว่า recommend เลยแหละนะคะสำหรับการใช้ยึดหลังคาเมทัลชีทนะคะเพราะว่าเขาจะสามารถทนต่อการขันเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปก็คือสกรูที่ขันไม้เนี่ยปลายเขาจะแหลม เวลาที่ขันไม้ทำไมปลายแหลม เพราะว่าตัวเนื้อไม้เนี่ย เขาเป็นเมื่อเทียบกับเหล็กเขาอ่อนกว่านะคะ ถ้าปลายแหลมเนี่ยคือเขาจะค่อยๆทะลวงทะลวงเข้าไป แล้วก็ เอาตัวเขาเองนะคะ เกลียวของเขาเองเนี่ยยึดเข้าไปเป็นอยู่อยู่ในส่วนของเนื้อไม้นะคะ จึงจำเป็นต้องเลือกสกรูปลายปลายสว่านที่เหมาะกับใช้งานไม้เท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของความยาวของสกรูค่ะ เราต้องดูว่าสกรูเนี่ยถ้าเราใช้ในงานหลังคาเราจะต้องยิงบนสันลอน เท่านั้นนะคะ ห้ามยิงตรงท้องลอน เพราะถ้าคุณยิงตรงท้องลอน เวลาที่เกิดสกรูยางพวกนี้มันเสื่อมเนี่ยน้ำจะเข้าไปในบริเวณที่เกิดการเสื่อม แล้วก็ทำให้เกิดการรั่วซึมของหลังคานะคะ ไม่ไม่แนะนำให้ยิงตรงท้องลอนนะคะ ก็ยังเจอว่าในหลาย ๆ ที่เนี่ยก็ยังยิงตรงท้องลอนอยู่ เพราะมีความรู้สึกว่าใช้สกรูสั้นดีนั่นเองนะคะ ก็ในความสูงของตัวตัวตัวสันลอนเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราจะใช้ตัวสกรูเนี่ยสั้นยาวเท่าไหร่นะคะ อย่างถ้าเราไม่ติดตัว พี ยู เลย แล้วใช้เป็นแปเหล็กทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ตัวสกรูที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่ง แต่ถ้าเป็นเป็น พี ยู เนี่ยก็ต้องมาดูว่าตัว พี ยู ความหนาที่คุณใช้เนี่ยหนาหนึ่งนิ้วหรือว่าสองนิ้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้า Request มาทางหน้าร้านที่ขาย Metal Sheet นะคะคำถามแรกที่พนักงานจะถามก็คือคุณใช้กับแปอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะหยิบ สกรูที่มีความยาวและก็ชนิดที่เหมาะสมกับการใช้งานให้นะคะ ในครั้งต่อไปเราจะมาแนะนำนะคะ วิธีติดตั้งฉนวนกันความร้อนหรือ ยู อี ซี นะคะ ใต้แผ่นหลังคาอย่างถูกวิธีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามไว้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ